เนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ลองนั่งเอากระดูกมาแขวนคอ คำนี้คงหนีไม่พ้นครับสำหรับในเรื่องของค้ำประกัน แต่ไหนๆถูกฟ้องเรื่องค้ำประกันแล้วนะฮะไหนๆก็ถูกฟ้องแล้วมีข้อต่อสู้อย่างไรบ้าง เดี๋ยวผมจัดให้ครับ มาดูกันเลยครับอย่างแรกนะฮะที่เราต้องดูกันนะครับก็คือว่าเราต้องทำความเข้าใจกับในเรื่องของสัญญาค้ำประกันก่อนนะฮะว่าสัญญาค้ำประกันมันคืออะไร นะครับสำหรับสัญญาค้ำประกันนะครับมันคือสัญญานะครับซึ่งคุณเนี่ยเป็นบุคคลภายนอกนะฮะไม่ได้เป็นคู่สัญญาหรอกครับนะครับเป็นบุคคลภายนอกนะครับแต่คุณเนี่ยนะครับมาผูกพันตนนะครับต่อเจ้าหนี้นะครับมาผูกพันตนต่อเจ้าหนี้นะครับแล้วก็การันตีลูกหนี้ครับว่าคุณจะชำระหนี้แทนนะฮะเมื่อลูกหนี้เนี่ยเขาไม่ชำระหนี้นั้นนะครับ
Oh no!
มันเลยเกิดสัญญาตัวนี้ขึ้นมานะครับก็เรียกว่าสัญญาค้ำประกันนั่นเอง สำหรับสัญญาค้ำประกันนะฮะโดยปกตินะครับต้องบอกเลยว่าสัญญาค้ำประกันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันไม่มีแบบเพียงแต่ว่านะฮะในการฟ้องร้องกันเนี่ยจะต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือนะฮะซึ่งหนังสือฉบับนี้เนี่ยนะครับมันก็จะต้องมีหลักฐานที่ แสดงออกชัดเจนนะฮะว่าคุณเนี่ยได้ลงลายมือชื่อแล้วก็มีข้อความนะฮะค้ำประกันลูกหนี้นะครับแล้วก็เป็นข้อความที่บอกว่าถ้าลูกหนี้เขาไม่ชำระหนี้นั้นเนี่ยคุณเนี่ยจะชำระหนี้แทนเองนะฮะคุณก็จะตกเป็นผู้ค้ำประกันนะครับความสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะฮะของนะครับในเรื่องค้ำประกันก็คือนะครับการค้ำประกันเนี่ยคุณต้องรู้ก่อนนะฮะว่าในเรื่องของการค้ำประกันมันจะมีได้เนี่ยมันต้องมีหนี้อยู่ข้างบนคือหนี้ประธานก่อนใช่ไหมครับมันมีหนี้ประธานก่อนมันถึงมีการค้ำประกันหนี้อันนี้ได้เพราะนั้นเนี่ยหลักเกณฑ์สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับหนี้ประธานมันต้องสมบูรณ์ก่อนนะสัญญาค้ำประกันมันถึงจะบังคับได้ฟ้องร้องกันได้นะครับถ้าหนี้ประธานไม่สมบูรณ์นะฮะเจ้าหนี้ก็ไม่สามารถฟ้องนะครับผู้ค้ำประกันได้เหมือนกันนะครับหนี้ประธานไม่สมบูรณ์ก็เช่นนะฮะหนี้ประธานเนี่ยมันขัดต่อวัตถุประสงค์ตามกฎหมายมันขัดต่อศีลธรรมอันดีนะครับหรือมันเป็นหนี้ที่ไม่ทำตามแบบเหล่านี้นะฮะมันทำให้หนี้ประธานไม่สมบูรณ์ผู้ค้ำประกันนะครับก็ไม่ต้องรับผิดนะฮะยกตัวอย่างนะฮะหนี้ที่ไม่สมบูรณ์นะครับเช่นนะครับหนี้ประธานเป็นหนี้สัญญากู้ยืมเงินครับแต่เป็นสัญญากู้ยืมเงินที่เอาไปซื้อยาบ้าเอาไปซื้อฝิ่นเอาไปซื้อสิ่งผิดกฎหมาย นะหรือหนี้สัญญากู้ยืมเงินกู้ยืมกันไปเพื่อจะไปจ้างฆ่าคนอื่นอะไรอย่างนี้นะครับมันเป็นสัญญาประธานนะฮะหนี้ประธานเนี่ยมันไม่สมบูรณ์พอหนี้ประธานไม่สมบูรณ์แม้จะมีการค้ำประกันผู้ค้ำประกันก็ไม่ต้องรับผิดนะฮะหรืออีกอย่างหนึ่งนะครับหนี้ประธานเนี่ยมันไม่ได้ทำถูกต้องตามแบบครับมันไม่ทำถูกต้องตามแบบแบบนี้ผู้ค้ำประกันก็ไม่ต้องรับผิดนะฮะอย่างเช่นนะครับ สัญญานะครับสัญญา เช่าซื้อนะครับสัญญาเช่าซื้อสัญญาเช่าซื้อเขาบอกครับว่าต้องลงลายมือชื่อนะครับทั้งสองฝ่ายก็คือฝ่ายผู้เช่าซื้อแล้วก็ฝ่ายผู้ให้เช่าซื้อนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสัญญาเช่าซื้อเนี่ยนะครับมันทำเป็นหนังสือลงลายมือชื่อฝ่ายเดียว อย่างนี้มันก็เป็นสัญญาที่ไม่สมบูรณ์นะฮะตกเป็นโมฆะเมื่อมันเป็นสัญญาเช่าซื้อที่ไม่สมบูรณ์แม้จะมีหนังสือค้ำประกันแม้จะมีสัญญาค้ำประกันไว้ผู้ค้ำประกันก็ไม่ต้องรับผิดครับเพราะว่าหนี้ประธานมันไม่สมบูรณ์ต่อไปครับสิทธิ์ของผู้ค้ำอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่คุณจะต้องรู้นะครับแล้วก็เอาไปกล่าวอ้างได้ก็คือเมื่อคุณทำสัญญาค้ำประกันก่อนที่คุณจะจรดลายมือชื่อของคุณลงไปเนี่ยนะฮะสัญญาค้ำประกันเนี่ยนะครับคุณสามารถเลือกรับผิดแต่เพียงบางส่วนได้นะครับหนี้ประธานเนี่ยมันบังคับกันทั้งหมดเนี่ย3 ปีสมมุตินะฮะคุณเนี่ยขอรับผิดเพียงแค่2 ปีอย่างนี้ก็ได้ครับนะครับการทำสัญญาค้ำประกันการทำหนังสือค้ำประกันซึ่งคุณเป็นผู้ค้ำประกันเนี่ยคุณสามารถเลือกรับผิดได้นะฮะแม้แต่เพียงบางส่วนหรือบางช่วงเวลาเขียนลงไปครับสามารถเลือกได้ต่อไปครับสำคัญมากครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 686 นะฮะเขาบอกเลยนะครับว่าเมื่อลูกหนี้ผิดนัดนะครับเจ้าหนี้เนี่ยจะต้องปฏิบัติตามมาตรา 686 ก่อนมิฉะนั้นนะครับเจ้าหนี้จะไม่สามารถฟ้องได้นะฮะสิ่งสำคัญของมาตรา 686 ก็คือว่าเมื่อลูกหนี้ผิดนัดนะครับเมื่อลูกหนี้ผิดนัดเจ้าหนี้นะฮะจะต้องรีบครับบอกกล่าวไปยังผู้ค้ำประกันครับ และการบอกกล่าวของเจ้าหนี้นะครับจำไว้เลยครับถ้าเราเป็นผู้ค้ำนะครับการบอกกล่าวของเจ้าหนี้มาสู่เราเนี่ยนะครับจะต้องเป็นหนังสือลงลายมือชื่อเจ้าหนี้นะครับจะบอกกล่าวด้วยวาจาบอกกล่าวด้วยการโทรมาบอกเนี่ยไม่ได้เด็ดขาดนะครับหลักเกณฑ์ต่อมาที่สำคัญมากนะฮะตามมาตรา 686 ก็คือนะครับ หากนะครับลูกหนี้ผิดนัดและเจ้าหนี้จะมีหนังสือบอกกล่าวไปยังผู้ค้ำประกันเนี่ยนะฮะจะต้องบอกกล่าวภายใน 60 วันเนี่ยนะครับและที่สำคัญก็คือครับตราบใดที่หนังสือบอกกล่าวยังไม่ถึงผู้ค้ำประกันนะฮะตราบนั้นเจ้าหนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะฟ้องผู้ค้ำประกันได้นะครับต้องรอให้หนังสือบอกกล่าวมาถึงตัวผู้ค้ำประกันก่อนนะฮะทีนี้ครับมันมีกรณีหนึ่งครับซึ่งมันเคยมีฎีกาบอกนะฮะว่าการบอกกล่าวเนี่ยนะครับเวลาเจ้าหนี้เขาจะฟ้องลูกหนี้นะฮะปกติเขาจะมีหนังสือบอกกล่าวทวงถามแต่ถ้าไม่มีหนังสือบอกกล่าวทวงถามครับนะครับศาลฎีกาเคยพิพากษาไว้นะครับว่า สำเนาคำฟ้องเนี่ยก็ถือเป็นนะฮะถือเป็นหนังสือแทนการบอกกล่าวได้เหมือนกันคือเหมือนมีการบอกกล่าวเหมือนมีการเตือนไปแล้วเจ้าหนี้ก็เลยจะเอาจุดนี้ครับมาอ้างกับผู้ค้ำประกันบอกว่านี่ไงผมฟ้องเนี่ยผมฟ้องคุณเนี่ยนะครับลูกหนี้เป็นจำเลยที่1ฟ้องคุณเป็นจำเลยที่2สำเนาคำฟ้องก็เหมือนครับเป็นการเตือนเป็นการบอกกล่าวแล้วนะฮะซึ่งตรงนี้คุณเถียงได้เลยครับบอกว่าไม่สามารถใช้ได้ครับหนังสือบอกกล่าวจะต้องเป็นหนังสือบอกกล่าวลงลายมือชื่อเจ้าหนี้ที่ส่งมาต่างหากจะถือเอาสำเนาคำฟ้องแทนคำบอกกล่าวไม่ได้ครับต่อมาครับหลักเกณฑ์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับที่คุณเป็นผู้ค้ำประกันคุณจะต้องรู้ไว้นะฮะก็คือว่าเมื่อหนี้นะครับระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้ถึงกำหนดชำระแล้ว
No.
นะถึงกำหนดชำระแล้วนะครับ ไม่ว่าเจ้าหนี้จะเตือนลูกหนี้หรือไม่นะครับ คุณเป็นผู้ค้ำประกันนะฮะถ้าหนี้ถึงกำหนดคุณสามารถไปขอชำระหนี้กับเจ้าหนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปสนใจนะฮะว่าลูกหนี้จะผิดนัดหรือไม่ไม่ต้องไปสนใจครับว่าเจ้าหนี้เขาจะบอกกล่าวคุณตามมาตรา686หรือยังคุณไม่ต้องสนครับ ถ้าหนี้ระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้ถึงกำหนดชำระหนี้คุณเป็นผู้ค้ำประกันคุณเดินไปขอชำระหนี้กับเจ้าหนี้ได้เลยครับนะฮะและถ้าคุณชำระหนี้กับเจ้าหนี้แล้วคุณก็ค่อยไปไล่เบี้ยกับลูกหนี้อีกทีหนึ่งถ้าคุณนะครับขอชำระหนี้กับเจ้าหนี้แล้วเจ้าหนี้ปฏิเสธไม่ยอมรับการชำระหนี้คุณในฐานะผู้ค้ำประกันเป็นอันหลุดพ้นครับตามมาตรา701ทีนี้ครับก็มีคำถามครับบอกว่าถ้าสมมุติเราชำระหนี้ให้เจ้าหนี้ไปแล้วเนี่ยนะครับ เราจะไปไล่เบี้ยเอากับใครนะครับคำตอบก็คือก็ง่ายๆครับเอา สิทธิ์ตรงนี้ไปไล่เบี้ยเอากับลูกหนี้ที่เราค้ำประกันเขานี่แหละฮะ นะครับแล้วถามว่าอายุความนะครับอายุความ ที่สามารถฟ้องร้องได้เนี่ยอายุความกี่ปีนะครับตรงนี้บอกเลยนะครับอายุความ10 ปีครับถ้าคุณชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้เสร็จแล้วเนี่ยคุณมีสิทธิ์ไล่เบี้ยนะฮะลูกหนี้คุณได้เนี่ย10 ปีต่อมาครับมาดูกันต่อครับนะฮะก็ถามกันต่อมาอีกนะครับว่าแล้วนอกจากที่คุยกันไว้นะครับในเรื่องของสัญญาประธานมันไม่สมบูรณ์ในเรื่องของการบอกกล่าวนะเมื่อลูกหนี้ผิดนัดเนี่ยนะครับเจ้าหนี้ต้องบอกกล่าวไปยังผู้ค้ำประกันก่อนเนี่ยนะครับมันยังมีอะไรที่ผู้ค้ำประกันจะอ้างได้อีกไหมนะฮะคำตอบคือมีครับมีครับมาดูครับตามกันมาครับสิทธิ์ของผู้ค้ำประกันต่อมานะครับที่ผมจะให้ดูนะครับเป็นสิทธิ์นะครับตามมาตรา688นะครับเป็นสิทธิ์ที่เขาเรียกว่าสิทธิ์ที่จะเกี่ยงครับเกี่ยงครับเราโดนฟ้องเราเกี่ยงได้ครับบอกเฮ้ยขอใช้สิทธิ์หน่อยขอเกี่ยงหน่อยเกี่ยงดังต่อไปนี้ครับหนึ่งครับเขาบอกครับ ผู้ค้ำประกันนะสามารถเกี่ยงให้นะครับไปเรียกให้ลูกหนี้ชำระหนี้ก่อนได้นะฮะไปเรียกให้ลูกหนี้ชำระหนี้ก่อนได้นะครับสมมุติมีหนังสือมาถึงคุณนะฮะบอกว่าลูกหนี้ผิดนัดแล้วนะผู้ค้ำนี่เจ้าหนี้ส่งหนังสือมาให้เนี่ยมาบอกผู้ค้ำนะบอกคุณผู้ค้ำนะตอนนี้ลูกหนี้คุณผิดนัดแล้วนะคุณเป็นผู้ค้ำครับคุณก็บอกเจ้าหนี้ได้ครับบอกแล้วคุณไปบอกให้ลูกหนี้ชำระหนี้หรือยัง นะฮะผมเป็นแค่ผู้ค้ำคุณต้องไปเรียกให้ลูกหนี้ชำระหนี้ก่อนนะฮะไม่ใช่ว่าผิดนัดแล้วคุณจะมาเรียกให้ผมชำระเลยอย่างนี้ไม่ได้ครับเรามีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์ที่จะเกี่ยงให้ไปเรียกเอากับลูกหนี้ก่อนได้ สิทธิ์ต่อมาครับสิทธิ์เกี่ยงครับที่ให้ไปบังคับเอากับทรัพย์สินลูกหนี้ก่อน ตรงนี้นะฮะเวลาขึ้นสู่ศาลถ้าแพ้ขึ้นมานะครับถ้าแพ้ขึ้นมานะฮะ ศาลก็จะพิพากษาครับบอกให้ไปบังคับเอากับทรัพย์สินของลูกหนี้นะศาลบอกเลยครับให้ไปบังคับเอากับทรัพย์สินของลูกหนี้ถ้ามันไม่พอชำระหนี้ถึงมาบังคับเอากับทรัพย์สินของผู้ค้ำประกันตรงนี้นะครับถ้ามีการบังคับเอากับทรัพย์สินของผู้ค้ำประกันทันทีโดยไม่มีการบังคับเอากับทรัพย์สินของลูกหนี้มาก่อนเนี่ยเราเป็นผู้ค้ำครับเราสามารถโต้แย้งได้ครับบอกว่าเฮ้ยมันไม่ถูกต้องนะเพราะว่าถ้าสมมุตินะฮะมันจะมีการบังคับขึ้นมาเนี่ยลูกหนี้มันก็มีทรัพย์สินของมันอยู่ตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ไปบังคับเอากับลูกหนี้ก่อนนะครับถ้าบังคับเอากับลูกหนี้ไม่ได้ถึงจะมาบังคับเอากับเราครับเพราะเราเป็นแค่ผู้ค้ำประกันนะฮะสิทธิ์ตรงนี้เราก็สามารถยกขึ้นต่อสู้ได้ครับตามมาตรา 689 อีกตัวอย่างต่อมาครับนะฮะสมมุติครับหนี้มันมี1ล้านบาทหนี้มันมี1ล้านบาทครับเจ้าหนี้บอกเอ้ยลูกหนี้มันมี ทรัพย์สินเนี่ยที่จะบังคับเนี่ยไม่พอ1ล้านหรอกผมเลยมาเรียกบังคับเอากับคุณเนี่ยที่เป็นผู้ค้ำเนี่ยนะฮะ ตรงนี้นี่เราต่อสู้ได้ไหมคำตอบคือได้ครับ ได้ครับหนี้1ล้านบาทครับลูกหนี้มีทรัพย์สินแต่ไม่พอชำระหนี้คุณก็บอกเจ้าหนี้ครับไปบังคับมันก่อนครับมีเท่าไหร่บังคับมาก่อน สมมุติว่าลูกหนี้มีแค่ 400,000 คุณก็ต้องไปบังคับเอา 400,000 นั้นก่อนครับถ้าบังคับเอา 400,000 นั้นแล้วมันไม่พอชำระหนี้ถึงจะมาบังคับเอากับผู้ค้ำประกันต่อมาครับมาตรา 690 นะฮะก็ยังบอกอีกครับว่าถ้าระหว่างลูกหนี้กับเจ้าหนี้เนี่ยนะครับเขามีทรัพย์ซึ่งมาวางเป็นหลักประกันต่อกันตรงนี้ครับผู้ค้ำประกันเห็นแล้วครับอ๋อตอนค้ำมันมีหลักประกันกันนี่หว่านะฮะเราเป็นผู้ค้ำประกันก็สามารถครับบอกว่าเฮ้ยมันมีหลักประกันคุณก็ไปบังคับเอากับหลักประกันก่อนนะฮะนี่คุณยังไม่ไปเอากับหลักประกันของลูกหนี้เลยคุณมาให้ผมรับผิดอย่างนี้ก็ไม่ถูกต้องนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเจ้าหนี้กับลูกหนี้มีหลักประกันกันอยู่คุณสามารถเกี่ยงให้ไปบังคับเอากับหลักประกันที่เขามีอยู่ต่อกันก่อนเนี่ยได้นะฮะตามมาตรา 690 ต่อมาครับเวลาเราถูกฟ้องนะฮะต่อศาลเนี่ยนะตกเป็นจำเลยอีกคนหนึ่งนะครับอาจจะเป็นจำเลยที่2หรืออาจจะเป็นจำเลยที่3อะไรก็ตามแต่เนี่ยนะฮะทีนี้เนี่ยถามว่าเราสามารถยกข้อต่อสู้อะไรต่างๆต่อสู้ได้ไหมเราสามารถยกข้อต่อสู้ของลูกหนี้ต่อสู้ได้ไหมนะครับคำตอบคือคุณเป็นผู้ค้ำประกันก็จริงครับแต่คุณสามารถยกข้อต่อสู้ของลูกหนี้ขึ้นต่อสู้ได้ครับเช่นยังไงนะฮะเช่นครับสัญญามันไม่สมบูรณ์นะสัญญามันไม่สมบูรณ์คุณก็ยกข้อต่อสู้ต่อสู้ได้นะครับหรือครับลูกหนี้เนี่ยไม่ได้ทำผิดสัญญานะฮะลูกหนี้ไม่ทำผิดสัญญาซึ่งจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของที่ลูกหนี้ต้องพิสูจน์แต่คุณเป็นผู้ค้ำประกันถ้าคุณรู้ครับว่าจริงๆแล้วลูกหนี้ไม่ใช่เป็นฝ่ายผิดสัญญาคุณก็สามารถยกข้อต่อสู้นั้นมากล่าวอ้างได้ครับแม้มันจะเป็นเรื่องของลูกหนี้ก็ตามนะฮะหรือในกรณีละเมิดนะครับลูกหนี้เขาไม่ทำละเมิดลูกหนี้นะครับต่อสู้ไม่ครบหรือไม่ต่อสู้คุณก็ยกมาต่อสู้ได้ครับแม้จะเป็นข้อต่อสู้ของลูกหนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผู้ค้ำประกันสามารถยกข้อต่อสู้ของลูกหนี้ขึ้นต่อสู้ได้ขอจิบน้ำแป๊บหนึ่งนะฮะ คือตอนหลังผมก็อยากจะทำคลิปนะฮะให้มันแบบเหมือนเราคุยกันนะครับไม่ต้องเป็นนักกฎหมายอะไรที่กฎหมายจ๋านะครับเรามาทำคลิปให้ประชาชนฟังเนี่ยนะฮะก็อยากให้มันเข้าใจง่ายๆนะครับแล้วก็เหมือนกับพี่น้องพูดคุยกันนะฮะมีอะไรก็ปรึกษากันได้อะไรอย่างนี้มากกว่านะครับถ้าจะให้มาสไตล์แบบมาติวหลักกฎหมายหรือมาพูดแต่หลักกฎหมายประมวลกฎหมายมาตรานั้นมาตรานี้หลักว่าอย่างนี้นะครับซึ่งบางคนก็อาจจะเข้าถึงยากนะครับเราก็ มาคุยกันครับคุยกันแบบพี่แบบน้องนี่แหละนะฮะ นะครับต่อมาครับนะครับข้อกล่าวอ้างนะครับที่ข้อกล่าวอ้างนะฮะที่ผู้ค้ำประกันนะสามารถยกขึ้นต่อสู้นะครับนอกจากของตัวผู้ค้ำประกันเองนะครับแม้แต่จะเป็นของลูกหนี้ก็สามารถยกข้อต่อสู้ขึ้นได้นะครับ สัญญาค้ำประกันนะครับ มันมีการผ่อนเวลานะฮะทำให้ เราเนี่ยไม่ต้องรับผิดเราก็ยกได้ครับนะครับมันขาดอายุความเราก็ยกได้นะฮะสัญญาค้ำประกันไม่ได้ปิดอากรสแตมป์ก็ยกข้อต่อสู้ได้นะครับ เรื่องพวกนี้นะฮะเราสามารถยกข้อต่อสู้ขึ้นได้หมดเลยนะครับยกข้อต่อสู้ขึ้นได้หมดเลยนะฮะต่อไปครับนะครับมีอีกอันนึงครับ มันเป็นเรื่องของการลดหนี้นะครับมันเป็นเรื่องของการลดหนี้นะครับถ้าระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้มีการลดหนี้ให้กันเมื่อไหร่ นะครับหรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามีการปรับโครงสร้างหนี้หรือเจ้าหนี้เนี่ยนะครับ เห็นว่าเฮ้ยลูกหนี้ไม่มีศักยภาพในการชำระหนี้ละก็จะขอแบบว่าลดจำนวนลงเอาแค่นี้ก็พออย่างเงี้ยนะฮะถามว่าทำได้ไหมทำได้ครับแต่นะครับกฎหมายค้ำประกันเขาก็บอกนะครับว่าถ้ามีการลดหนี้นะครับระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้ให้แก่กันเนี่ยนะครับตอนที่ลดหนี้เนี่ยนะครับ ผู้ค้ำประกันไม่ต้องรับรู้ก็ได้ครับเป็นเรื่องระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้คุณไปคุยกันเองเลยครับว่าคุณจะลดหนี้กันเท่าไหร่ นะฮะคุณจะลดหนี้กันด้วยวาจาคุณจะลดหนี้เป็นหนังสือหรือคุณจะลดหนี้กันยังไงคุณไปคุยกันเลยแต่ถ้าตกลงกันเรื่องการปรับลดหนี้ปรับโครงสร้างหนี้ลงมาได้แล้วกฎหมายบังคับนะครับว่าเจ้าหนี้จะต้องมีหนังสือแจ้งนะครับมายังผู้ค้ำประกันภายใน60 วันนะฮะเพื่อให้ผู้ค้ำประกันทราบว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยหนี้มันมีจำนวนลดลงแล้วนะมีจำนวนเหลือแค่เท่านี้นะ ฮะแล้วตอนนี้เนี่ยลูกหนี้ก็ มีไม่พอ นะอาจจะมีบางส่วนขาดไปบางส่วนคุณจะมาช่วยไหมนะถ้าสมมุติผู้ค้ำบอกโอเคหนี้มันล้านหนึ่งลูกหนี้เขามี500,000นะฮะ ก็ไม่ต้องฟ้องกันนะครับเจ้าหนี้บอกเอางี้กันหนี้ล้านหนึ่งลูกหนี้มี500,000นะครับฉันเอา700,000พอเราเป็นผู้ค้ำเราได้หนังสือมาอ๋อมันลดเหลือ700,000เขามี500,000เหลืออีก200,000เราโอเคไม่อยากขึ้นลงขึ้นศาลเอา200,000ไปชำระอย่างนี้เราก็หลุดพ้นแล้วนะฮะแล้วพอเราชำระ200,000เราก็200,000นี้ไปไล่เบี้ยกับลูกหนี้นะครับก็ให้ลูกหนี้ชำระเรา ถ้าลูกหนี้ไม่ชำระเราเราก็มีอายุความทั้งหมด10 ปีที่จะฟ้องลูกหนี้ได้นะครับแล้วก็ฟ้องลูกหนี้ตามจำนวนเงินที่เราชำระไปนะครับแล้วก็ถ้าเขาไม่ชำระจริงๆในการฟ้องก็จะมีการเรียกดอกเบี้ยกันด้วยนะครับอายุความนะฮะย้ำอีกทีนะครับอายุความนะครับในกรณีที่ผู้ค้ำประกันชำระหนี้ไปแล้วนะครับผู้ค้ำประกันสามารถใช้สิทธิ์ไล่เบี้ยเอากับลูกหนี้ได้นะฮะโดยอายุความ10 ปีนะครับหลังจากที่ได้ชำระหนี้ไปแล้วนะครับก็มีเวลาทั้งหมด10 ปีนะครับที่จะฟ้องร้องเอาเงินคืนได้นะครับต่อไปครับสุดท้ายครับเป็นเรื่องของการระงับสิ้นไปนะครับของสัญญาค้ำประกันนะฮะสัญญาค้ำประกันจะระงับเมื่อใดนะครับตรงนี้นะฮะก็ต้องดูดีๆนะครับเพราะว่ามันก็เป็นข้อต่อสู้ของเราได้เหมือนกันนะครับหนึ่งนะครับสัญญาค้ำประกันจะระงับครับถ้ามีการชำระหนี้ครบถ้วนนะครับถ้ามีการชำระหนี้ครบถ้วนอันนี้แน่นอนครับลูกหนี้ชำระหนี้ครบถ้วนเราเป็นผู้ค้ำก็เบาใจครับสัญญาก็ระงับสิ้นไปนะครับสองครับมันมีการปลดหนี้นะครับมีการปลดหนี้เจ้าหนี้ปลดหนี้ให้แก่ลูกหนี้บอกไม่เอาละนะครับหนี้นี้ยกเลิกกันไปตรงนี้ผู้ค้ำก็หลุดพ้นครับนะครับมีการหักกลบลบหนี้นะครับมีการหักกลบลบหนี้กันนะครับอย่างนี้ก็หักกันไปหักกันมานะครับผู้ค้ำก็หลุดพ้นครับนะครับต่อไปครับ2ครับอันนี้ก็สำคัญครับ มีการทำสัญญาประนีประนอมยอมความขึ้นมาครับถ้ามีการทำสัญญาประนีประนอมยอมความขึ้นมาแสดงว่านะครับมันมีการทำข้อตกลงขึ้นมาใหม่ตามสัญญาประนีประนอมยอมความและก็ต้องบังคับตามสัญญาประนีประนอมยอมความครับเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อบังคับตามสัญญาประนีประนอมยอมความสัญญาอันเดิมก็เป็นอันยกเลิกก็แสดงว่าสัญญาค้ำประกันที่ผูกพันกับสัญญาตัวเดิมนั้นก็เป็นอันระงับไปเช่นกันครับ สามครับต่อไปครับนะครับเจ้าหนี้ครับพอถึงเวลากำหนดที่จะต้อง ชำระหนี้นะลูกหนี้ต้องชำระหนี้แล้วปรากฏว่าเจ้าหนี้ยอมผ่อนเวลาให้แก่ลูกหนี้นะฮะยอมผ่อนเวลาให้แก่ลูกหนี้ตกลงกันผ่อนเวลาว่า ถึงเวลาชำระหนี้แต่ผ่อนไปก่อนละกันมีกำหนดเวลาว่าผ่อนให้อีกเท่านั้นเท่านี้วันภายในวันนี้นี้นะครับทำสัญญากันอย่างชัดเจนว่ามีการผ่อนผันให้แก่กัน ตรงนี้นะฮะผู้ค้ำประกันนะครับก็หลุดพ้นครับสัญญาค้ำประกันก็เป็นอันระงับครับเพราะมีการผ่อนเวลาให้แก่ลูกหนี้ครับต่อไปครับนะครับเมื่อถึงเวลานะครับที่ต้องชำระหนี้ปรากฏว่าผู้ค้ำประกันนะครับก็ ปรากฏว่าผู้ค้ำประกันนะครับก็ไม่อยากมีเรื่องมีราวครับก็เอาเงินเอาทรัพย์สินของตัวเองเนี่ยไปชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้นะฮะไปชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้ปรากฏว่าเจ้าหนี้นะครับก็ไม่ยอมรับชำระหนี้นะครับอันนี้ก็เป็นหลักสำคัญเลยนะครับถ้าผู้ค้ำประกันไปขอชำระหนี้นะครับเมื่อหนี้ถึงกำหนดเวลาชำระหนี้แล้วเจ้าหนี้นะครับไม่ยอมรับการชำระหนี้จากผู้ค้ำประกันผู้ค้ำประกันเป็นอันหลุดพ้นสัญญาค้ำประกันเป็นอันระงับไปทันทีครับ ครับสำหรับวันนี้นะฮะก็พูดคุยกันไปนะครับในเรื่องของสัญญาค้ำประกันนะครับถ้าวันหนึ่งนะครับจะต้องตกเป็นจำเลยนะครับเพราะว่าไปไว้เนื้อเชื่อใจค้ำประกันใครเข้ามาเนี่ยนะครับแล้วนะครับลูกหนี้เขาไม่ชำระหนี้เจ้าหนี้เขาก็จะฟ้องนะครับเรานะครับพร้อมกับลูกหนี้นะครับก็ข้อต่อสู้นะครับหรือแนวทางที่จะกล่าวอ้างนะครับที่ผมได้พูดมาก็ คงเป็นประโยชน์ต่อท่านไม่มากก็น้อยนะครับติดตามช่องของเราได้นะครับช่องลอว์ฟันนะครับแล้วก็ทางเพจทนายหนองคายใจดีนะครับมีคำถามอะไรทิ้งไว้ได้ครับนะครับเดี๋ยวทีมงานจะมาตอบครับแล้วก็ ถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็กดติดตามให้ด้วยครับมีคลิปใหม่ๆนะครับที่จะมาให้ความรู้กันตลอดนะครับคุยกันแบบพี่แบบน้องแบบนี้แหละครับนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับมากมายเหมือนนักกฎหมายครับนะครับเรามาพูดคุยกันนะครับเหมือนพี่น้องปรึกษากันนะครับใครไม่รู้ก็ถามมาได้ครับไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะครับพร้อมจะตอบครับผมวันนี้ยังไงก็ลาไปก่อนครับโชคดีไม่มีหนี้ไม่มีสินครับผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปถือเป็นบทเรียนนะครับแต่ถ้าต่อสู้ได้ก็ต่อสู้ให้ถึงที่สุดครับนะครับยังไงโชคดีครับสวัสดีครับ
Yeah.